สวัสดีทุกคนฮอดละเด้อฮอดผูกเกาลักแล้วบึ่งเนาะคนทางเนาะสวัสดีฮอดทุกคนเนาะคนไล่เลยหลังจากพวกเขาฮอดผูกเกาลักแล้วเขาก็พากันเซ็กอินเนาะพากันถ่ายรูปเซลฟี่เกี่ยวกับรถทุ่งขวางเขาเนานะระหว่างเดินทางเนาะทุกคนเนาะ แวะกินขา้าวกินกาแฟผูก็๊าลักหลังจากนั้นสมองก็เตรียมสอมื้อยพักพอนแล้วก็เ <awn> ตรียมโตนาะเบิ้งรถเซ็ครถบิรถเ่ขึ้นมานพีอยงไงอันนี้ก็ตัดภาพมาลงจจกผูกก๊าลักมาแล้วนะมันจะเป็นเส้นทางงงง้ามันทุกคนเนาะอันนี้ก็แอดครับแสนทุกคนเนาะก็ได้มีกระซิ่ดฟวยกันหุกคนเนาะตอนนี้ก็ลังจากยังลงมาแล้วเนาะมันก็อยู่ตรงง้ามันนี้ก็ ได้มีโอกาสถ่ายเนาะแต่ถ่ายบลายทุกคนเนาะเพราะว่าเมื่อนั้นมันก็เป็นมือที่ฝนตกแน่มือฟ้าแดดแน่มันมือนั้นอากาศที่ฝนตกมันนั้นก็ส่องเท่าไหด่มันจะมีจุดทะเลหมอกเนี่ยแต่แอดบม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าแอดร้องนั้นแบตโทรศัพท์ก็จะหมดขนาะดอันนี้ก็เก็บวิวระหว่างทางและตอนขึ้นเนี่ย,ตอน,นยตอนลงเนี่ยแหละนี่ที่ได้ถ่ายมาคร่าวๆนทุกคนเนาะที่อยนเพราะว่าเหาก็เป้องไม้สมหอกก็ มาเสียเวลาอยู่ภูกระหลักมือที่เขามาในมือที่16คูขนะว่าคนรถมันติดไยนะเนาะมาเสียเวลาอยู่ภูกระหลักนี่ก็นึงประมาณช่องฮาสามสมงนะ้วทุกคนเนาะแนทนของที่แรกว่าจะไปนอนดวน แบบนั้นสุดท้ายก็ได้กลับมานอนอยู่บนทารบางแล้วก็ออกตื่นเศร้าจึงได้ออกไปมองน้อยเนาะทุกคนเนาะทอดเมืองนานแล้วแลดกินจริงกินทานเก่าแล้วทุกคนเนาะ มาเด,ดี๋ยวไอ้กู้สาวมังนานด้นี่ปั๊บเดี๋ยวกำงามซื้อยังซื้อยังเอ้าน้ำเพชรผู้ขับรถจัก eh ซื้อยังซื so ้อซากู้เซ็ตจับหมวกเด้ี๋ยวไอ้บุญลงหยุดทูบเดี๋ยวนี่ซื้อเพชรวะหลังจากที่เฮาทักถ่ายน้องน้อยอันผู้สาวน้อยมังนานแล้วนะ แต่เฮาไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่เฮาใช้เวลาเดินทางออกจากเมืองนานมาหาลงพะบางนะเพราะว่าช่วงนั้นแม่เฮาจะใส่เสื้อกันฝนเนาะมันจะฝนตกแบบพองเต็มเลยนะหลังจากเมืองนานไปหาเมืองสิงห์ถนนทางจะงายากลายนนะเนาะพูดเนาะเฮาไ่ได้อัดคลิปเพราะว่าคนทางนี้ค่อนข้างมีคลุมลายเฮาก็เลยปกะกาทางกองเนาะเพราะว่าเฮาเกิดอุบัติเหตุโทรท์เขาตกลงพื้นเนาะพูดเนาะ แต่อันนี้ขอ,ขอ,ขอภาพเก่าด้วยทุกคนนะขอภาพเก่าที่ตอนขึ้นภูเขาหลักมาให้เบิเนาอว่าการที่พวกค่อยเดินทางมาน,นั้นเนาะมันก็โดนแต่เจออุบัตั์หลายอย่างเนาะทุกคนเพราะว่าจะเป็นหุนทางสภาพหุทางเนาะก็ประมาณนี้นะาสภาพนินฟ้าอากาศที่ตอนขึ้นภเูเขาหลักกัประมาณนี้แต่มันนั้นเะจึงอปัญหาหลายนเนาะราัวาุนทางกั็นยากหลาย ราะว่ารถบรรทุกก็ติดหลายเนาะท,นท,นนทางรถบรรทุกรถน้อยรถใหญ่หาอะไรไปติดที่หูเกาลักนี้นะเพราะว่าพกอยก็ได้เสียเวลาตอนนี้แหละเพราะว่าเสียเวลาช่วงนี้นี่จะพอสมควรนะทุกคนเนาะเพราะว่าเห็์มองว่าที่เป็นนอนนองเขียวนะให้มันฮอดนองเขียวประมาณประมาณย่างซ้าสุดบ่เกินอ่นห้าโมงและนะ้วนะเราต้องไปเซ็กอินอยู่นองเขียวนะ แต่ฮะมองหอดอูจุดนี้ก็อยู่ผูกกระล่ำเนาะนี่รถติดหลายนะทีมงานเราก็สรงจิตสรงใจเราบกล้าขึ้นไปทนะุกคนเนาะบางคนเขาก็ไม่ให้ขึ้นไปนี่อันนี้ก็สมเฮาได้มาแล้วนะสมเฮาที่กลับไปตัวผูกคูนวนไปพว่นมันก็เสียเวลาทางไกลอีกนะไปได้นอนูคูนี่กน,นะเราก็ได้ขอ,อมุนขึ้นมาเลยทุกคนมุนบึงขึ้นมาเลยเป็นเป็นขั้นหนึน่ขั้นไปเลยนะเพราะเส้นทางจะระ แต่ผูก้กขาลักทติดนี่ตรงว่าอันที่หนึ่งอนี่ติดมงคลได้นอนมือหนึ่งแล้วมือหนึ่งสองมือก็มีหลุดติดนะน,นะอันนี้พวกสมค่อยมานี่ก็ประมาณเวลาหนึ่งโมงห้าสองโมงนี่แหละที่อันกําลังเดินทางขึ้นมากําลังหิ้วเข้าเพราะว่าเขาออกจากอันกาซีเนาะออกจากกาซีประมาณมนนะประมาณสิบห้านาแล้วก็ว่าจะมากินข้าวอยู่ภูเขาลับน,น,นะนะ แต่บางทอมารถติดนะทุกนเนาะมันงนั้นก็นเ,นนเ,นนกนเลยได้กินเขากับมีกล่องเนาะมาเนาะพาไปที่นี่องง่ายๆแล้วก็ไปแวะกินยิ่งอินอยู่เมืองนานท่านนะแใช้เวลาจากกรุงกรบลงมาเมืองนานก็ประมาณสามสิบนาทีหาสมงนึงนะเพราะว่าเส้นทางตอนนี้มันจะดีเนาะแต่ว่าเขาเจออุปสรรคตรงที่ว่น มันมืดเพราะว่ามืดที่เขาไปลูกแคผูกขลักแล้วนะมันจะมืดเนาะมันจะมืดแล้วก็เอ็ดให้รถเหาะนาะบ่สามารถขับไปได้แล้วสภาพรถแต่ละคนมันก็บ่ค่อยดีเนาะรถคือรถพวกเหาเป็นรถออโต้เนาะมันจะบ่เหมาะกับสภาพคนทางผูกแบบนี้เนาะถส่แม่เหาเกี่ยวแบบเขียดไตเนาะคนทางที่มันดีนะมันก็ได้จะตอบย์กว่านี้นะ รถพวกเฮานี้มอมบน้าจะเอามาขึ้นเป็นภูแบบนนี่นะกวนนี่ก็เจอกับตัวเองเลยนะทุกคนตอนที่หอาเบินขึ้นนะแต่เฮาบ่ได้มีถ่ายคลิปนะเพราะว่าค่อยตอนขึ้นภูเขาหลับนะค่อยเบืนเนาะค่อยเบืนแล้วก็รถค่อยจะลม้ลมล้มเนาะดีแต่ว่ารถรถบร่ได้เป็นอย่างเนาะรถบร่ได้เป็นอย่างแต่คนก็นบร่ได้เป็นอย่างค่อยก็มุ่นนั้นหนาเนาะ,นะก็ทาเป้เครื่องของแต่ง ทางเบารถเนาะทางเปเครื่องที่เขาจะบีเต้นมีอุปกรณ์เสื้อค่อยเสื้อแฟนค่อยเนาะที่เป๊ขึ้นไปนะเพราะว่ารถค่อยจะเสียหลักล้มเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าดีแต่ว่าไ่บาเจ็บจากรถมันก็บาดบได้ค่อยเพลเพราะว่าข้อดีของการที่เขาแต่งรถมีแคดบาร์มีกันลมเนาะมันก็ช่วยได้เวลาาลมค่อยๆเย,ยียงน,นนะมันก็บม่ได้เขาคลองเสียหายเนาะ อันนี้เขาก็ขึ้นมาแล้วก็้ชิฮอดแล้วนี่ทุกคนเนี่ยแต่ม,มันมาติดอยู่นี่เหนบอกเห็นบอกอันนี้รถมีแต่ขึ้นเลยมันบุ่มีคันที่ลงเลยเพราะว่ามันมาติดแบบซีแหละตั้งคนตัง้งบอกให้เกียิกันรถน้อยรถใหญ่ผู้ใดก็อยากขึ้นสินะแล้วรถลงก็ลงบ่ได้สินะมันมาติดแบบซีนะนี่คันไปเป็นซ่องแม่ขันไปเป็นซอ่นปปนซองแบ่งกันเป็นซ่องซ่องขึ้นซ่องลงสินะมันก็น่าจ,จะบ่เกิดทังซีแ่นะ ตัวนี้ก็ขันพักส่วนที่เกี่ยวข้องเห็นก็ยังให้พัฒนะบายรถเนาะให้มีลดลากจําทางแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ยุ่เขตนั้นเนาะให้เห็นเแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันมันเจอตลอดเพราะว่าค่อยเนเที่ยวเส้นทางภูกรหลักนี่ไปซองเทือแหละก็เจอซองเทือแบบนี้นะและ้วเธอเนึงนั้นไปหูคูลนก็เจอแบบนี้นะเพราะว่า อุกใจรถคันว,ว่าเทศกาล์หรือว่าสิไปลินเทศกาลคือมือคุณค่อยไปเนาะออกวันที่สิบหกเนาะว่าจะไปเข้าคอนซาไปเอาคอนซาอยู่ลวงเบางไปไล่เหือไฟแฟนอันนี้ก็เป็นแฟนค่อยอย่างได้ย่างเอาเนาะทุกคนเนาะย่างมาแล้วไปแล้วทางตันแล้วนี่เห็นบ่ค่อยก็ให้แฟนค่อยอย่างเนาะค่อยจะเบือนขึ้นไปนะเพราะามันขี้ซองบ่ได้มันมืดนนะทุกคนเลยมันมืดเนาะอันนี้ก็ ึ้นไปเนาะนี่ทางรถไฟฟอกไฟฟ้ารถตู้รถเอียงเนาะมันจะพากันมาติดอยู่นี่นะดีแต่ว่าบางคนก็เห็นใจสมองเนาะห้องรถน้อยนะขจกยับให้นี่ตูดใช้ตูดขั้วอกให้สมองก็สามารถไปได้นะบางคนสำเพอเคสนี้ขจก็ดีนะแต่บางคนก็บุญดีเนาะมีมารยาทเนาะบางคนก็เนาะก็อันนี้ที่เห็นเนาะขจกยับให้เนาะสวยเนาะเวลารถส่งไขเขาเจก็สุขสวยเนาะ เพราะว่าเหาคนลา,ว,นนา,นนาวยกันเนาะทุกคนเนาะช่วยกันเนาะอันนี้นี่สาท,ที่ค่อยเห็นมือนั้นนะบอว่าตาคนลาวฮดจีนเพราะว่าทั้งต่างประเทศทั้งรถเมล์รถตู้รถน้อยรถใหญ่ติดกันเป็นแถวหิวข้าวหิวน้ำบรได้กินข้าวบรได้กินน้ำบูมีบอนซื้อมีเงินกระบุมีคมอมายทุกคนตอนนี้นะซื้อ,อยังบ่ได้จะกินข้าวสิต,ตายจะกินน้ำสิต,ตายกระบุมีเพราะว่าขนานบริเตมไปบุติดรถมือไป เขาก็บม่ได้กินเนาะเพราะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็่ยังบดได้จังหวะนี้นะคนนี่พรรถติดนะไปซื้อใส่ก็บดได้ไพ่ก็บดได้เอามาคายให้เดี๋ยวนี้ก็ติดอยู่ตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้รอท่าจัหน้อยเนาะนี่รอท่าจัหน้อยนี้ค่อยกับมุ่นมุนไปเลยได้นี่ค่อยกับยักวานพระหงบุบเลื่อมเขาก็ซิบดได้ไปนะคนนี่ค่อยกับมุ่นไปเลยนี่ค่อยกับ เนาเขาก็หิวเข้านะทุกคนเนาะที่ <มา S 1> เย็นเขาสิมาท่านะถ้าเขารบายรถไปเขารดน้อยนะเขาสามารถหยับได้สามารถไปได้เขาก็ไปเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาหิวเข้าเฮงไงเพาสมคยอกลกาว่าซิามากินข้าวที่คูเขาหลังเนาะในมูงเที่ยงเนาะแต่ว่ามันเลยมันติดมาติดอยู่ตอนนี้เนี่ยถือว่าติดใช้เวลาน,นุนนะอันนี้ก็ค่อยหยับขึ้นมาเนาะทิมงานนะทีมงานท้อค่อยเนะนาะได้ย่างเอาเนี่ย เมียรถแฟนน,นนี่บอลนี้แหละทุกคนที่ค่อยล้มนะมันไปบุได้แล้วมันสุดที้รถนะจีนเนี่ยมันเข้าเจ้าตันทางเนาะข้าเจ้าบูยับให้ค่อยเลยนี่ค่อยค่อยก็จอดอยู่นี่เนาะจอดอยู่นี่อันนี้ก็เป็นแฟนค่อยนนะทุกคนเนาะไปบุได้แฟนค่อยไปก่อนไปเบื่องก็อนอนกะมาไปได้บ่ขอกม,มอนไปเนาะคิดว่ามันจะไปได้นะม้นไปนี่น้ำมันจอดอนี่จอดนี่ก็ บูนขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะทุกคนเนาะเบิูนขึ้นไปอีกหน่อยนึงจะมีกลุ่มอยู่ทางหน้านี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่ที่กลุ่มรถจักรสุภานเนาะคือมีฝรั่งเนี่ทุกคนมีฝรั่งมาแตนแคลิฟอร์เนียเนาะแล้วก็จะไปลงฮาวบาเกันแล้วก็มาติดอยู่นี่ไปบ่ได้เลยทุกคนติดอยู่นี่ตอนนี้ที่ติดอยู่นี่นะมันใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบสัปโมงเลยที่ติดอยู่พักนี้ได้นี่ใช้เวลาเกือบสัปโมงเลย ไปก็จอดอยู่นี่เนะาะทั้งเขาปวดเบาปวดเบา,เบาก็นี่เลยน้าป่านี่เลยทุกคนเนะาะทั้งหิวเข้ากับป่านั้นนี่จอดท่าตั้งกล้องไว้ตั้งกล้องไว้เนาะตั้งกล้องไว้ไวบะเบิงเออบัวได้นั้นตัวนี้เนาะทุกคนเนาะหลังจากที่เราผ่านวิกฤตมาแล้วนะเราขึ้นมาพักสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าช่วงค่อยๆว่านะว่ารถหอาไปขาเนาะ ไปขาจนฝีคาดเนาะเร่งอะไรก็บพไปจนให้พวกไอ้น้องขาเจ้าตดติดน้ากันนะขาเจ้าเห็นแล้วขาเจ้าสุกคนรถค่อยชวยค่อยเนาะสุกคนมาค่อยค่ับอยสุกคนมาเนาะจนมาหอดพักสุดท้ายสุขดจนหยับให้ก็ตอนนี้ก็เริ่มขาเจ้าปล่อยแล้วนี่เริ่มมันนั่นแล้วนะมางอดพักถึงเนาะมันก็มีพวกที่ข้าเจ้ามันนะมีมารยาเนาะทุกคนข้าเจ้าก็แอบนี่ให้รถเอาไปได้สบายนะ อันนี้กระจ้าก็ะต,ต่อต่อคนแบบนี้นั่นคนเราขึ้นไปได้สบายเลยนะผู้ที่กระจาน,นี่ใส่ดีเนาะบางคนผู้นี่ใส่บูดีก็ยักมือนไปรถคันมักใหญ่ๆนะคนทางน,น้อยๆนะแล้วมาเบือนกันแล้วบันนี้รถน้อยก็ขึ้นบัได้บันนี้พวนชิไปวันนี้ต่างคนก็ต่างหิ้วเข้าหิ้วหน้ามานะเพราะว่าอยากให้ยังให้ทุกคนเวลาขึ้นผู้เกาลักนะนะถ้าเป็นไปได้แล้วมีพี่น้องแล้วมีคนรู้จักด้วเถิดน,นะนต้องโสดช็ดกันว่า เส้นทางตัวนี้รถติดบอ่อนะหรือว่าได้ไปแล้วเราก็ขอเบอร์เมค้าเขตนั้นบ่กไว้นะเช็คก่อนวาอ่าเออก่อนเจ้าหอดปั๊มำน้ำมันกานซีเ้าเช็คว่าเออคนทางผู้กําลักปเป็นยังไงน,นะสิ่งสำคัญก็เตรียมมาแหละรประเภทอันสเสบียงอาหารของอยู่ของกินอะไรเอาทงเตรียมไปนะลูกนอเพราะว่า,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 าเราหัดเตรียมไปเขาก็เวลาเขาเจอสภาพแบบสี่แหละรถติดสี่แหละเขาก็ ชูเท้าหิ้วเข้านะเขาก็บร่ได้กินยังฮะนะบร่ได้กินยังบูพียังให้กินอยากินน้ำก็คูดน้ำไปน้อยก็บมโหเมื่อยนะเพราะว่าโาไปท่าไปจวดท่ากันไปซิมันใช้เวลาเบลือางายใช้เวลาไปละละ่าเดบบเอาเฝ้าคุฟฝาจากคุณเฝ้าเนาะก็กลายเป็นซาจากเฝ้าก็กลายเป็นซาฮะนะแบบนี้นะ อยากให้ทุกคนมีสติในการเดินทางอะไรเพราะว่าแต่ละคนทางนะสภาพคนทางถึงค่อยไปก็มือที่สิบหกได้นี่มือที่สิบหกมือทีออกอันซาเมื่อกี้แหละสิบหกสิบเจ็ดออกอันซาเนาะสิบหกเดือนสิปีส่งอันตสี่เนาะอัปเดตทุกคนเนาะอันนี้ตัดภาพมาพักสุดท้ายแล้วกำลังจะขึ้นไปฮอตอันแล้วเนี่ยก็ คือว่าเขาขึ้นมาได้เพราะว่าก็ใช้เวลานะทุกคนเนาะเมื่อนะขนาดเขาขี่รถหญ่มานะบอกเลยเขาต้องได้นอนอยู่หันเลยเพราะว่ารถหญ่แพบ่ได้เลยก็เห็นใจนะคนที่ขี่รถหญ่มาแล้วมาติดอยู่นีนะทุกคนเนาะสภาพที่ขึ้นก็ขึ้นบ่ได้สิลงก็ลงบ่ได้ขาอยู่หันเลยเห็นแล้วเป็นใจตนทั้งหิวเข้าหิวน้ําแต่ละคนในพวกค่อยก็ขึ้นมาแล้วเนาะจุดสมวิวแล้วเนาะมาชมวิวแล้วก็ เข้าไปพักเซกอสกินกินคอแหละเลมื่อนั้นน่ได้เคยว่าไปเมื่อกี้แหละได้กินต้มมีเนาะอันนี้ก็ติดได้นี่ติดทางขึ้นทางฟักฟักลงฟักขึ้น,นทุกคนเนาะติดไปสีแดดเป็นแถวไปเมื่อนั้นเนาะถือว่าโหดายโหดไยเส้นทางเส้นนี้นะเพราะว่าเที่ยวใดรก็ยามใดกด็ติดตลอดเที่ยวส้งเท้อก็กติดส้งเท้อเป็นนํำบุตรน้อยบ่ก็เลยเจอปัญหานี่กา ตอนเข้ามาเนาะแวะกินเ้าวมาเช็คอินนะทุกคนก็ประมาณนี้นะคุณเนาะก็อยากให้เห็นซื้ออยากให้อธิบายเนาะผู้ใดที่มาเห็นคลิปนี้ก็ยังให้มีสติสำกันเนาะเวลาขึ้นรถขึ้นยังนะเวลาที่ไปนะแล้วผู้ใดขับรถใหญ่เนาะก็ยาค้าเห็นก็ยังให้มีมาราย,ยาทในการขับรถนะทุกคนเนาะเพราะว่าถ้ามาติดแบบซีตั้งคนหลังจากที่เขาบรรยายมาหลายนะทุกคนเนาะเขาก็ตัดภาพมาเลยนะี่นะตัดภาพเขามมฮอด อันทุเมืองเรื่องพระบางก็ประมาณอยู่ประมาณอันช่วงแรงๆเนาะห้องฮอดเพิบประมาณเจ็ดโมงเนาะทุกคนเนาะเจ็ดโมงเราก็ฮอดปับ๊บเราก็เซ็กอินเข้าห้งแหมอาบน้ำอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องมาซอกกินข้าวก่อนเพราะว่าหิวข้า,ขาวหิ้ทุกคนซวอชิมาฮอดที่จริงแพทย์บว่าทีนน่ไปอันนั่นแหละเป้าหมายไปนอนเมืองงอยสุดท้ายได้นอนเมืองหลวงเนาะ อันนี้ก็ผ่ามาเบิงรรมาซาอันตอนเมื่อคืนนะทุกคนเนาะตอนนี้เราจะไปนารมาเก็ตเนาะเรว่าสตรีทฟู้ดนะอันนี้ก็นักท่องเที่ยวหลายนะทุกคนเนาะทางจีนช่หลัจะเป็นอากุงอาม่าทางจีนนะทุกคนเนาะที่มาลายลเนาะแค่ทัวจีนแล้วก็เป็นชาวต่างชาติและลายชาติลายเรือนะที่ก็จะมาเนาะอันนี้ก็เป็นรอบๆมนทางนี่ก็จะคาย เครื่องบูสมบูซาน้ำบัตน้ำหวาเอียงนะนะเขาจะข้ามทางไปเนาะไปหาสตีทฟู้ดเพื่อไปซอกกินอาหารเพราะเขาคิวเข้าแหงอาจจะพาไปเบิง์นะทุกคนเนาะว่าเขาจะเห็นเอียงแนเขาจะเห็นผู้ใดแนถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ที่มีตัวตนอยู่ในนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันเด้วว่าเห็นกันจากโมงนะอย่าลืมคอมเมนต์มานะทุกคนเนาะอันนี้ก็เลาะมาเลาะมา,า,มาทุกคนเนาะสลาย จะถ่ายให้เพ่นเป็นวิวแบบเป็นพื้นเป็นอย่างบกบโอยากให้ถ่ายใบหน้าเนาะเพราะว่าบบอยากถ่ายใบหน้ากัเจ้าก็บางคนก็ถ่ายเป็นแบบซีแหละไปแบบแต่ตัวคลิปนี้ก็จะเน้นเป็นถ่ายอาหารเนาะที่นั้นเพราะว่าเราก็ให้เกียรติเขาเนาะบางคนก็จะมากับเสียนกับยังเออเราไปถ่ายแล้วติดไปเนาะพวกเมียเขาจะเห็นนี่ก็เป็นอันใหมอ่อีกน,นะจะเป็นนังสันเนาะเราก็พาันมาเลาะซื้อกินก่อนหิวเข้าแล้วทุกคน พอแล้วเบิ้งกันสีพาบีเบื้องยังอะไรนนะอันนี้ก็ฝรั่งนะฝรั่งก็มากินเนาะอันนี้หอมหอดแล้วโอ้ยจังหวะนี้เปิดสวยงามเลยทุกคนเนาะแต่เนฝรั่งเลยช่วงนี้นะฝรั่งหลายทุกคนเวลคัมเด้อเวลคัมทูลาวอันนี้ก็คือสตรีทฟู้ด d in dula ด้วงผัวบังนะก็ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อก็ประมาณนี้เบิ้งเลยเบิ้งเลยอินเดียก็มี อินเดียก็มีประเทศใดก็มีไล่ไลอิลีฮงแฮมที่เขานอนนี่ก็เต็มเลยทุกคนเพราะว่าเขานอนเมื่อที่สิบหกนี่บ่เต็มเพราะว่าถ้าเป็นที่สิบเจ็ดนี้เขาจะไล่เอาเลยเพราะว่ามีแค่จองนะฮอเขาก็เลยเต็มเขาก็เลยได้ไปนอนยุ่งยังงอยไปซอกนอนยุ่มยังอยเขาก็เลาะเบิ้งแหละพากันไปเลาะเบิ้งแล้วสตรีทฟู้ดเลาะเบิ้งนักท่องเที่ยวเลาะเบิ้ง สิ่งใหม่ๆเนาะที่บริเห็นเนาะรอบ,บิ่งอาหารเมนูแต่ละอันนะทุกคนเนาะแต่เมนูแต่ละอันก็แอบ,บแรงอยู่นะเพราะว่าไปกินตำเนาะไปกินตำไปกินยังคือว่าจะแพงรายเลยเท่าเทียบว่าเขาเขาเคยอยู่ภาคกลางเคยอยู่นครหลวงเคยอยู่เขตอื่นนะมันก็บุแแ่แพงเที่ยงป่านนี้นะสลหรับมาลวงเราบางนะี่ยากว่าราคาโคตรแพง ทุกสิ่งทุกอย่างต่ำก็ต่ำทะเลต่ำยังนะนะค่อยบ่เคยกินที่เพื่อโคกละซองเซนทาก็ได้กินอยู่กกน,ยนี่แหละโคกซองเซนาทาถือว่าแพงที่สุดแลยในชีวิตที่ค่อยกินต่ำม,มาฮะนะต่ำที่ค่อยเคยลงช็อตให้เบิง้งเนาะต่ำโคกนั่นแหละที่กินนะประมาณนั่นแหละเดี๋ยวจะมีรีวิวให้กินเบิ้องนะแกนี่ผ่าไปเลาะก,ก่อนพาทุกคนไปเลาะมึงก่อนทุกคน คลิปนี้ก็การ์ยาวเนี่ยแหละพะว่าตั้งใจแล้วตั้งใจไปเลาะเลาะให้เบิ่งอิรีเลยน,นี่อากุงอาม่าเอียงก็มามีเมือน้องนนให้เบื้องว่าเออบรรยากาศเป็นยังไ้หลายคนก็อยากเห็นเนาะหลายคนก็อาจเคยเห็นแล้วก็อาจสิบเบื่อทุกคนเนาะแต่อันนี้ก็เผื่อคนที่ก็จาบ่เห็นเนาะอยากมาแต่บม่ได้มานะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นสินค้าออทอปจุกลาทุกคนเนาะมันก็มีประเภทเ,เครื่องไซเครืสงสอยเ,เครื่องฝากธนาะตัดมาภาพนะเนาะเขาจะพามากินน้ำักเกียงสดเนาะทุกคนเนาะมากินขนมโคกเนาะทุกคนเนาะมาเบิง้งเขาจะกินมือนี่เป็นน้ำักเกียงสดเลยมาเบิงเนะ้งไม่ค่าเนาะหลังจากที่เขาไปซื้อน้ำักเกียงเนาะน้ำมกเกียงสดที่กจเจ้าคั้คันนะ เราเขาก็กินขนมครกเนาะเพราะว่าค่อยมาล่วงพอบางกับแฟนค่อยเท่ใดขนัดน่ะค่อยก็ต้องกินใดนั่นมาเกี้ยงสดหรือว่าอันว่าอันหรือว่าเป็นขนมครกขนาะดขนมครกล่วงพอบางนี่แซ่บใดทุกคนอันนี้ก็ว่าภาษา่าล่วงพอบางเด้อนี่เด้อมาห้ามึงขนาะดแบบประมาณนี้นะว่าภาษา่าล่วงพอบางล่วงพอบางนี่เขาว่าผู้ใด<น>ได้เม<ด>ียล่วงพอบางนี่คุณล่วงพอบางนี่ด่าบุญเจ็บนะ ได้ยินขจาว่าชันคนล่วงพูบางนี่ดาผัว,ว,ว,วนี่โบเจสอะไรน,นะถ้าคนล่วงพูบางได้ยินก็คอมเมนต์มึงได,ด้ทุกคนได้อันนีดด้ก็เป็นสำเนียงของขอจาเนาะแต่ขเจาว่าก็เจ็บอิี่เลยแบบมันสำเนียงแบบคือคนแต่ขจาจ้าคำว่าคำด่ากันอียังนะแต่ขะาจ้าก็รู้สึกเจ็บนะแต่สำหรับคนเขตค่อยได้ยินแล้วแบบมันก็คือว่าเฉย คือคำวาลนะวันนี้บูมแม่นว่าล้อเลียงนะแต่คำวอลสับท้องถิ่นนะมันก็เป็นซิกเนเจอร์หรือเป็นต้นอ๊อฟไดด์เด็ดหลักๆของข้าวนะก็เป็นคำวอลที่ดูดายดูดทางนั้นบางเป็นไฟอีราฟีเนไปยังลงนะลงฮักซะแล้วกินฟรีลงฮักซาวลวงพะบางซะแล้วแต่ว่าฮักได้แต่ฮักแข่งกับไทยอยู่ไทยแข่งกัน เนาะทุกคนเนาะก็จ่ายให้แก้วบา้านคนมาประมาณนี้แหละตัดท่ามาเบิ่งในมาเก็ตที่เราทุกคนเบิ้สินค้าของเราวคือเรานทุกคนเนาะเบิ้งขายจะขายอีกอย่างแน่เนาะหลังจากที่เราเลาะเบิ่งแล้วเนาะกินน้ำเมกเกียงมาแล้วเขาก็มากลับมาเลาะเบิ่งสินค้าทอจากลาวอีกนาะเบิ่งฝรั่งมาเบิ่งสินค้าเป็นสินหมอกสินใหม่เนาะเป็น เครื่องปั้นดินเผาต่างๆเนาะเป็นกิบเสร็ตพวงกระจอกระเจยี่ยงะที่ะจะวางขายเนาะสหลายก็อันนี้ก็แค่กินเนาะมาคนเป็นสินค้างามนะทุกคนเนะาะผู้ใดที่หมาลวงเข้าบากแล้วอยากมีของฝากติดไม้ติดมือไปฝากพี่น้องอยู่ต่างประเทศหรือว่าพี่น้องอยู่เหือนอยู่ซาเนาะก็เข้ามา ในมาเก็ตนะทุกคนเนาะมันจะมีสิ่งให้เลือกมีเครื่องนุง่งมีวัตถุบูหานมีเครื่องปัน้นมีโคมไฟเนาะมีประมาณนี้หลากหลายนะทุกคนเนาะให้เลือกเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ตเต็มเลยทุกคนเลือกเนาะทุกคนจากได้ยี่ห้อก็เลือกเลยหูป,ปั้นเสื้อเครื่องนุง่งเครื่องบูหานะทุกคนเนาะเป็นแก้วแว่นเงินทองอยี่ห้ในสมัยบูหารสินค้าโอทอปเป็นคันเป็นสร้าง เป็นวัตถุกระพอรกระเปาเนาะก็มีนะทุกคนเนาะประมาณนี้เป็นน้ำอบน้ำหอมเป็นผ้าเป็นอาร์ตเวิร์กเป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตท,ที่เป็นแต้มด้วยสีที่เขาเจ้าเอดขึ้นมาเนาะทุกคนเนาะแต้มขึ้นมาเนาะเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นการอาร์ตเวิร์กเป็นแบบเกี่ยวกับ,บกว,วรรณคดีลาวลาวล้านสร้างเป็น เป็นภาพพุทธเจ้าเป็นสนเผาเนาะที่กะเจ้าเป็นฟีมือของคนลาวเขานี่แหละที่กัเจ้าเห็นออกมาแล้วเนาะอันนี้ก็ตัดภาพมาตอนหิวเลยทุกคนตอนหิวนี่แหละสิกเนเจอที่ค่อยเจอมือนี้ตามคกหนึ่งสองเซนห้านะทุกคนรวงขอบบางเนาะนี่แหละที่ค่อยมาซิมให้เบึงเด้ออันนี้ก็สมค่อยเนาะไปกินขนมคกไปกินน้ำกระเกี้ยงมาแล้ว มาซีมต่ำ6หนึ่งสองเซนห้าะันคุณตัวซัดกัก็คือต่ำทั่วไปแล้วที่เรากินเท่าแหละแต่ก็จะว่าอยู่เพราะว่าจกแพงนะนะเป็นน้ำมีคาต่ำงะงามบอกหรือว่าอย่างไรเพราะว่าหมูค่อยไปซื้อดิผูสักลายผูซิมและผู้ดีไปซื้อได้ยินว่าเมีคาต่ำฮันบิ๊กเบิ้มนี่ก็เป็นบาีสิ่ง บาร์บีคิวนี่ก็กกซื้อเปดไม้เปดไม้มันอยู่อยู่แสนปลายแสนเท่าใดรบ่เลยเบื่อจืดเปดไม้ถึงยู่แสนปลายอันนี้ก็พอกินอยู่เนาะถือว่าบุบแพงสำหรับบาร์บีคิวถือว่าบุบแพงเนาะถือว่ากินได้อยู่สะอาดก็โอเคอยู่เนาะถือว่ากินได้เมื่อน,นั้นค่อยซื้อเปดไม้แต่คนกินน้ำค่อยมีแต่ไม้เดียวที่เหลือมันค่อยกิน ท้ายเขากินหมดเขากินเบลซาไม้เขาอิ่มเลยกับตามเผ็ดๆอันนี้ก็เป็นภาพรีวิวกินสนทนาไปนะทุกคนเนาะรีวิวไปเนาะกัซซิมรสชาติไปนี่ก็เป็นหน้าโทมหน้านี่แหละสมหน้าคนภาคประมาณนี้แหละเสื้อสีขาน่ทุกคนทุกคนอยากเห็นสทมหน้าคนภาคประมาณนี้เลยเบิกเลยเลยนะทุกคนเนาะก็ตอนนี้ก็กินไปเนาะซิวเบ้ล่งลงไปเนาะทุกคนเนาะ น like damn, ั er ่งลุกกันไปจิบๆเนาะเมื่ well, so. อนั้นก็จิบเบียร์ได้เหมือนกันกินตาเผ็ดศจิบเบียร์มื่อนั้นก็เมื่อเบียร์ซองแก้วเบียร์ดำซองแก้วได้นี่แล้วก็พากันไปเข้านอนนะก็อันนี้ก็เป็นคลิปกินเนาะทุกคนเนาะคลิปกินเนาะผู้ใดที่เลื่อนมาเห็นก็ Jaguar อันนี้ก็เป็นยำจีนนะทุกคนเนาะยำจีนนี่จ a g u a r นี่พิงจีนนี่นะถือว่าแซ่บทุกคน ตัวนี้เต็มสิบไม่สิบเลยราคาบูแพงเนาะตั 60, ้งหกสิบพันกิีบน้ำกินปิ้งกินแซบ่บนย